มาค่ะเฮ็ดน้ำแดงมะนาวโซดา ก่อนอื่นเราก็ใส่บักนาวลงไป อันนี้ของลูกสาวนางก็มักกินคือกัน ใส่บักนาวลงไปเด้อค่ะ บักนาวก็น้ำออกดีดีนี่ บักนาวตกหน่วยละบาท ไปซื้ออยู่ตลาด หน่วยบักใหญ่หนึ่งเด้เราก็ใส่น้ำเฮลซ์บลูบอยลงไปเด้อ ต่อไปก็ตามด้วยโซดานะคะ เดี๋ยวใส่ของลูกสาวให้เต็มก่อน ค่อยเอามาใส่ของเรา เราก็จะ คนคนคนเด้อค่ะ คนของลูกสาวก่อน ชื่นใจแล้วก็คน ชื่นใจมาก วิตามินซีสูง มาบัดนี้เราก็เอาไปกินได้เลยค่ะ ร้อนๆนี่ชื่นใจ